สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ดเพชรยนต์นะครับแล้วเราก็อยู่กันที่เดิมนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในโซนมีนบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมก่อนใครเลยนะสำหรับ Isuzu D-Max นะ X Series หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะเป็นตัว X Series ปี สองพันสิบเก้า นะครับได้มาเป็นสีดำนะครับคันนี้ทะเบียน สามสองสามหก นะครับคันนี้นะใครที่หาอยู่นะติดต่อผมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับรถเข้ามาคันเดียวนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์บอกไว้ก่อนเลยหลักหมื่นหมื่นต้นๆนะครับคันนี้หายากแล้วนะครับสำหรับ X Series นะโฉมนี้ด้วยนะครับผมอ่าคันนี้ผมต้องย้ำก่อนบอกบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ราคายังไม่มานะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการทราบข้อมูลก็ติดต่อผมเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งน่าจะมาหลังจากที่ผมอัพคลิปนี้ขึ้นแล้วนะเพราะว่าเนี่ยรถมันเพิ่งมามันยังไม่ได้ล้างนะครับสภาพเดิมๆนะครับเนี่ยนะครับไฟหน้ากระจังหน้านะครับ part เดิมหมดเลยนะไฟเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running นะครับกระจังหน้าได้เป็นสีเทาคาดแดงโลโก้แดงนะครับกันชนด้านหน้ามีในส่วนของตัวสเกิร์ตมาด้วยนะมีชายเกิร์ตด้านหน้าด้านท้ายนะครับไฟสปอตไลท์นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับล้อแม็กคันนี้ให้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับยางปี สิบเก้า ของ Bridgestone นะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังช่วงล่างนะครับไม่ต้องพูดถึงเดิมนะครับยังไม่ได้ล้างให้ดูก่อนเลยสภาพแบบนี้ นะ อ่านะครับกระจงกระจกก็นี่นะครับพวกรายละเอียดต่างๆเดิมๆตรงไหนมีตำหนิริ้วรอยยังไงเดี๋ยวเราไปแก้ไขให้นะภาษงภาษีพรบนะครับมีกันศาสตร์ติดกันศาสตร์มาให้นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับสีเดียวกับตัวรถตัวหนังสือคำว่า Highlander ยังติดอยู่แบบนี้เลยนะอ่าสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในกันต่อ ด้านในนะครับคันนี้ให้เป็นเบาะหนังนะครับมันยังเลอะๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีนึงนะอันนี้รีบมารีวิวให้ดูก่อนนะสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังมองหา X Series นะครับ คอนโซลคอนโซลนะไม่มีริ้วรอยนะครับ ให้จอทัชสกรีนแอร์เป็น manual นะครับเกียร์ออโต้นะสำหรับคันนี้ นะโครงสร้างนะครับไม่ต้องพูดถึงเราไม่เอารถชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ ตัวยึดบานประตูบานพับต่างๆเดิมหมดนะครับ อ่านี่มีตกแต่งลาย X Series มาด้วยนะครับ ประตงประตูนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับโครงสร้างนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ดูกันแบบอ่าคร่าวๆนะครับเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่มันยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับให้ดูรายละเอียดเดิมๆเลยรถเพิ่งเข้ามานะให้เห็นก่อนใครนะครับให้ดูก่อนใครเลยสำหรับ X Series คันนี้นะครับ อ่านะครับโครงสร้างนะครับ ไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับ ตัวช่องว่างระหว่างกระบะท้ายกับห้องโดยสารนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนนะครับ อ่าคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว sport bar มาให้ด้วยนะครับเป็น part แท้ของ X Series นะครับตกแต่งเป็นสีดำเทา นะสีดำกับสีเทานั่นเองนะครับตัวแชสซีรถนะครับนี่นะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับรายละเอียดต่างๆเดิมๆนะครับ ละแม็กนะเป็นแม็กสี่ล้อมาให้เลยนะครับ มีตกแต่งเอ่อสเกิร์ตหน้าท้ายนะครับบันไดข้างครบนะครับผมประตูท้ายนะครับมีลวดลาย X Series เป็น part เดิมจากโรงงานนะครับ ไฟท้ายไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยหลอดไส้โคมเดิมหมดเลย ไม่มีรอยแตกนะครับ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยเดี๋ยวเราปรับแก้ให้นะครับเราเน้นโครงสร้างนะครับนี่ตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบนะครับ อ่านะ นี่นะครับ X Series นะครับ ตัวหนังสืออยู่ครบนะครับ X Series ดี ดี ไอ นะครับกันชนท้ายนะครับเป็นโครเมียมนะครับกันลื่นสีดำ นะแล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้มันอาจจะมืดนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมพามุดนิดนึง มันอาจมันอาจจะมืดเพราะว่ามันใกล้เย็นแล้วตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับยางอะไหล่ยังมีมาให้นะครับ อ่านะ ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับสำหรับ X Series นะครับคันนี้ รายละเอียดเดิมๆนะมีตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่โครงสร้างรถเดิมแน่นอนการันตี นะครับ ประตูประตูนะครับภายในไม่มีริ้วรอยนะครับ บุหนังด้วยนะครับน่านี่นะกระจก part เดิมนะครับ กระจก part เดิม นี่นะครับ ตัวน็อตยึดบานประตูนะครับตัวยึดบานพับต่างๆรายละเอียดเดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างเข้ามานะครับโครงสร้างชัดเจนสวยๆนะ นี่นะครับประตูนะครับนี่กุญแจให้มา สองดอกนะครับกุญแจหลักแล้วก็กุญแจสำรองนะครับกุญแจครบนะครับ รายละเอียดสวยๆนะ โครงสร้างนะครับ เดิมๆหมดเลยอันนี้ผมรีวิวดิบๆเลยไม่มีที่ไหนกล้ารีวิวเท่านี้แล้วนะผมว่านะ เห็นรายละเอียดรถเข้าใหม่แบบดิบๆแบบนี้เลย เสาบีนะครับโครงสร้างนะครับตัว น็อตยึดต่างๆไม่มีร่องรอยการสาดสีนะตัวสติกเกอร์ต่างๆอันนี้ยังติดอยู่ครบนะ เบาะเบอร์นะมันมีแต่รอยเลอะนะแต่มันไม่มีรอยขาดนะครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาเดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะ คันนี้เป็น push start นะครับ อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์ไม่ต้องพูดถึงนะคันนี้เฮ้ยไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนะครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะครับ คันนี้ สุดๆแล้วนะครับ X Series พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง สาม ก้านนะครับ อ่านะนี่นะครับคอนโซลนะครับ มีรายละเอียดต่างๆ พวกกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้า โหมดชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน มีโหมด A off มาให้ด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้านี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอย นี่จอ touch screen นะครับแอร์ออโต้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าสวยๆเลย เพดงเพดานนะไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้าเป็นสีเหลืองนะครับ อ่านี่มันหลุดมา อ่าโอเคไม่มีอะไรนะครับ นี่ใช้งานได้ง่ายปกตินะครับ อันนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ฝั่งคนขับนี่ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะออกเลย ตัว พลาสติกนะครับ กระจกคันนี้ก็ให้มาเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ได้เป็นตัดแสงออโต้ แต่รายละเอียดสวยๆเดิมๆนะภายใน ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ มีแต่รอยเลอะเท่านั้นนะ อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้าง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะ นี่ฟังเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียง ไมล์แค่ สองหมื่นนะสำหรับคันนี้นะครับอ่าเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ มาพร้อม บี เจ็ต Turbo และ Intercooler หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับคันนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ครบถ้วนนะครับ ตัวปั๊ม เอ บี เอส จุดแต้มสีต่างๆนะครับ คานหน้าโครงสร้างน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิม รูน็อตต่างๆ ชัดเจนนะครับ ไม่มีผิดรูปกลมๆเหลี่ยมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีการถูกไขนะครับ นะ นี่เลยนะครับ อ่า ตัวเพจนะครับ แผ่นเพจยังติดอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ อ่า ฝากระโปรง อ่า น็อตไม่มีรอยไขนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ตามนี้นะครับ ป้ายลาเบลต่างๆ ยังติดอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ อ่า ตัวยางรองแผ่นฉนวนกันความร้อนอะไรเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะ เดี๋ยวเราทำการสปารถอีกทีหนึ่งนะ บอกเลยว่าคันนี้มันจะกลับมาสวยหล่อแน่นอนนะครับสำหรับ X Series คันนี้ เอฟ ซี ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ควรช้ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ สนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ รถจอดอยู่ที่มินบุรีกรุงเทพนี่เองนะ ติดต่อผมเข้ามาด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ โอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่หา X Series อยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลย สเปคนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้แจ้งราคา เพราะว่าราคายังไม่มานะ รู้แต่เลขไมล์ว่า สองหมื่นกิโล นะครับอ่าละครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ